สวัสดีครับเพื่อนๆครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Mister M Channel ครับ ก็ อี พี ที่ผ่านมามีเพื่อนๆพี่ๆหลายๆคนนะครับให้คำตอบมาว่าต้นที่ ตัดแยกไปนะครับไม่ใช่อะไรนะ ไม่ใช่ Monstera Albo นะครับเป็นไทคอนนะครับแต่ผมโทรไปยืนยันโทรไปถามพี่สาวแล้วนะครับพี่สาวเขาก็ยืนยันว่าเป็น Albo นะครับตอนแรกที่ซื้อมาเนี่ยใบมันจะ ขาวครึ่งหนึ่งเลยนะครับสวยงามมากแต่เพียงแต่ว่าอันนี้เป็นใบใหม่ที่ขึ้นมานะครับก็เลยเป็นอ่าเป็นประเด็นว่าใบสรุปแล้วมันเป็นมอนเซล่าหรือเป็น Albo นะครับก็ยังยืนยันว่าเป็นอ่า Albo นะแต่เราเลี้ยงดูกันไปยาวๆครับเพราะเราไม่ได้ขายอยู่แล้วต้นนั้นนะเราจะทำจำนวนอยู่แล้วค่อยๆเลี้ยงกันไปเป็นปีๆนู่นนะครับกว่าจะได้ทำจำนวนแยกขยายนะครับก็ลุ้นกันอีกทีนึงขอบคุณสำหรับข้อมูลนะครับพี่ๆก็ไม่ต้องซีเรียสนะครับไม่ต้องซีเรียสก็เป็นข้อมูลที่ดีครับว่าเดี๋ยว Mister M จะได้สังเกตต้นนี้แล้วก็มาดูวิธีการมาดูเรื่องของโครงสร้างมันว่ามันมีความเหมือนมอนเซล่าเหมือนพี่ๆบอกยังไงบ้างนะครับเอาละครับวันนี้ก็จะมาทบทวนกันอีกครั้งหนึ่งหลังจากที่ Mister M แนะนำพี่ๆเพื่อนๆไปนะครับในเรื่องของการแก้ไขปัญหาเรื่องของช้างด่างเหลืองนะครับใบเขาหงิกนะใบเขาไม่กางนะแล้วก็มีติดปัญหาเรื่องของใบช้ำอะไรพวกนี้ก็หลังจากที่ทำการทดลองแล้วก็ทำการ ศึกษามานะครับแล้วก็บอกพี่ๆเพื่อนๆไปสามวิธีการนะครับสองต้นนี้เป็นวิธีการในการล้างรากใช่ไหมครับพี่ๆจำได้ไหมเพื่อนๆจำได้ไหมนี่ล้างรากนะครับก็คือเอาดินออกทั้งหมดเลยแล้วก็ฉีดน้ำล้างรากแล้วก็แช่น้ำยานะครับไตรโคเดอร์มาแล้วก็แช่แช่น้ำยาเร่งรากแล้วก็ปลูกใหม่เปลี่ยนดินนะครับ ถือว่าการเปลี่ยนแปลงของต้นหูช้างด่างเหลืองต้นนี้ถือว่าดีมากๆนะครับอันนี้คือใบ ที่ถ่ายวันนั้นนะครับเขาก็ยังเป็นหลอดอยู่เลยนะครับแต่วันนี้เขากางมาแล้วนะครับสวยงามมากๆนะครับอ่าเกือบเต็มฟอร์มนะก็ยังมีรอยปัญหาตรงนี้นิดนึงเห็นไหมครับรอยปัญหาตรงนี้นิดนึงนะก็ยังมีแบบ เบี้ยวๆหงิกๆงอๆนะครับแล้วก็หลอดใหม่ขึ้นมาแล้วก็ถือว่าสมบูรณ์มากๆนะครับสมบูรณ์มากๆและอีกต้นหนึ่งนะครับอันนี้ Mister M ก็ ล้างรากเช่นเดียวกันดูครับอันนี้งอใบช้ำไปเลย อันนี้ใบล่าสุดขึ้นมานะครับก็ยังมีขอบงอๆหน่อยๆแต่ ใบล่าสุดของล่าสุดอีกทีคือสวยงามเลยนะครับฉะนั้นแล้วช้างของใครนะครับที่เป็นต้นเล็กมันเหมาะแก่การล้างรากนะครับถ้าใครมีปัญหาเรื่องของใบงอใบหงิกก็สามารถที่จะเปลี่ยน เปลี่ยนดินได้ล้างรากได้นะครับแล้วก็อาจจะรอตรงนี้ก็เป็นระยะเวลาประมาณสองสัปดาห์นะครับเขาก็จะขึ้นฟอร์มเปลี่ยนแปลงใหม่แล้วก็ทำให้ต้นไม้ของเราดูสุขภาพดีนะครับมาดูวิธีการที่สอง นี่ครับวิธีการที่สองคือต้นนี้ใช้วิธีในการเปลี่ยนกระถางนะครับเพราะว่าดูจากลำต้นของเขาแล้วเนี่ยนะครับเหมือนลำต้นเขาจะโตละนะครับไม้เริ่มฟอร์มเริ่มโตแล้วแต่ทำไมใบยังหงิกอยู่นะเห็นไหมครับเพื่อนพี่ เนี่ยเพื่อนๆเห็นไหมเนี่ยใบเขาเนี่ยที่ที่วันนั้นอะที่ Mister M เปลี่ยนนะครับเอ่อ เปลี่ยนกระถางนะครับ เห็นไหมสองใบเนี้ยนะครับก็ยังหงิกอยู่วันนี้มันจะรักษาไม่หายแล้วนะเพราะว่าถ้ามีอาการแบบนี้มันจะรักษาไม่หายส่วนใบใหม่ขึ้นมาแบบนี้ครับโอ้โหสวยงามมากนะครับด่างสวยงามมากแต่ก็ยังมีติดอาการอยู่หน่อยๆนะครับติดอาการอยู่หน่อยๆในเรื่องของใบหงิกใบกางไม่เต็มฟอร์มแต่ก็ถามว่ามันดีกว่าเดิมไหมมันดีกว่าเดิมแล้วก็หลอดขึ้นมาเห็นไหมครับ สภาพหลอดขึ้นมาตอนนี้เขาสมบูรณ์มากนะครับหลอดไม่มีรอยหงิกรอยงอเลยนะครับโดยเฉพาะสังเกตจากปลายปลายของหลอดเนี่ยนะครับถ้ามันเป็นใบหงิกเนี่ยนะ ใบใบมันจะหงิกเนี่ยปลายมันจะเป็นประมาณอย่างนี้ครับเพื่อนๆมันจะพันแล้วจะงอแบบนี้ส่วนตอนเนี้ย ปลายของหลอดใหม่ขึ้นมาตรงเด่งสวยงามมากนะครับอันนี้เป็นวิธีการ เปลี่ยนกระถางนะครับยังมีดินเดิมอยู่ข้างในอยู่แล้วก็เราเอาดินใหม่ใส่เติมลงไปเปลี่ยนขนาดกระถางเพิ่มเติมนะครับเพราะว่าตอนที่เราเปลี่ยนกระถางเนี่ยต้นนี้เราจะสังเกตได้เลยว่า รากของเขาจะมีเยอะมากใช่ไหมครับเพื่อนๆแสดงว่าปัญหาในเรื่องของรากขดเนี่ยมันก็ส่งผลถึงใบเช่นเดียวกันฉะนั้นก็ถ้าถึงเวลาที่จะต้องเปลี่ยน กระถางเราก็ต้องเปลี่ยนเลยบางทีฟอร์มไม้เนาะมันอาจจะไม่ใหญ่โตเท่ากระถางแต่เราสังเกตยังไงครับเราสังเกตที่ใต้กระถางได้ถ้ามีรากนะครับโผล่ขึ้นมาแล้วก็สามารถที่จะเปลี่ยนกระถางขยับขึ้นไปทีละไซส์เนาะ สามจุดห้า สี่ ห้า หก อย่างเงี้ยครับ แปด สิบ สิบสอง ขยับขึ้นไปเรื่อยๆนะและอีกวิธีหนึ่งนะครับที่ อ่าที่ Mister M บอกพี่ๆเพื่อนๆไปนั่นก็คือวิธีการ อีกวิธีหนึ่งนะครับนี่คือวิธีการบำรุงอย่างเดียวเลยนะครับเป็นวิธีการบำรุงอย่างเดียวก็คือเติมปุ๋ยนะครับเติมปุ๋ยเสร็จเรียบร้อยแล้วก็จะเป็นปุ๋ยสูตรอ่าหนักกลางและก็หนักท้ายนะครับที่เป็นฟอสฟอรัสแล้วก็โพแทสเซียมนะครับ คือเราบำรุงตรงนี้ใบของเขาก็มีการเปลี่ยนแปลงเห็นไหมครับเพื่อนๆดูใบที่มีปัญหาแรกๆเห็นไหม ก็จะมีความหงิกงอนะครับใบนี้ก็ยังหงิกงอหงิกงอนะส่วนใบใหม่ขึ้นมานะครับใบใหญ่กว่าเพื่อนเลยสวยงามมากแต่ก็ยังมีรอยปัญหาอยู่นิดหน่อยเห็นไหมครับ ฝั่งตรงนี้ยังมีรอยปัญหาอยู่นิดหน่อยนะอาจจะเกิดจากอาการของตัว ความสมบูรณ์ของต้นด้วย หรืออาจจะเกิดอาจากจากอาการของความด่างของไม้ด้วยนะครับ แต่วิธีการนี้ก็ถือว่าฟอร์มเขาดูดีนะครับ สมบูรณ์มาก แล้วก็ที่สำคัญนะครับเพิ่งเปลี่ยนกระถางไปสองสัปดาห์รากมาอีกแล้วนะรากมาอีกแล้ว แล้วก็ต้นนี้มีสูตรพิเศษในการทำทุกต้นที่ผ่านมาตรงนี้นะครับ ในการทำทุกต้นเลยก็คือว่าพี่ๆเพื่อนๆสังเกตไหม Mister M จะใส่สตาร์เกิลจีนะครับทุกสัปดาห์เลยครับเพื่อนๆ เพราะว่ามีพี่ๆท่านหนึ่งนะครับอบอกเข้ามาในใน คอมเมนต์ว่าอีกเรื่องหนึ่งนะครับนั่นก็คือเรื่องของแมลงนะครับแมลงก็จะเป็นพวกไรแดงไรขาวนะครับเพลี้ยอะไรพวกนี้ก็ส่งผลทำให้ใบหงิกใบงอเช่นเดียวกัน ฉะนั้นแล้ว Mister M ก็จะมีวิธีการที่จะฉีดพ่นนะครับเป็นยาไล่แมลงด้วย แล้วก็รวมถึงใส่สตาร์เกิลจีทุกหนึ่ง หนึ่งสัปดาห์ก็ใส่ไปแบบนี้ ผลปรากฏว่าต้นไม้ก็ถือว่าโอเคสมบูรณ์มากๆ แล้วที่สำคัญก็อย่าลืมกันนะครับ วันนี้ Mister M จะพาเพื่อนๆมาดู สวนเล็กๆนะสวนช้างเล็กๆนะครับเพิ่งขยับมาได้วันสองวันนะด้วยวิธีการที่ Mister M แนะนำพี่ๆเพื่อนๆไปว่าวิธีการนี้ทำให้ต้นไม้เขาค่อนข้างที่จะสมบูรณ์ แล้วก็ทำให้เขาได้อาหารเจริญเติบโตได้อย่างปกตินะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยว่าสวนช้างเล็กๆของเราจะเป็นยังไงอ่ะพามาชมสวนช้างเล็กๆของเราก็มีอยู่ประมาณสัก อ่าไม่กี่ต้นเองนะครับ ก็อย่างที่เพื่อนๆพี่ๆเห็นกับตอนนี้นะ ก็จะเป็นในวิธีไลฟ์สไตล์ที่ Mister M แนะนำไปนั่นก็คือการลอง กระถางด้วยทรายก่อสร้างนะครับ หรือทรายหยาบนั่นเอง เพราะว่า ช่วยลดปัญหาในเรื่องของรากช้ำรากหักรากเน่านะครับรากมีปัญหาหลังจากที่เขาทะลุกระถางนะคืออันนี้เป็นไม้ฟอร์มสองเดือนเห็นไหมครับ อันนี้เป็นที่จริงวันแรกใบแรกเขาออกมาด่างนะแต่ก็แปลกใจว่าตอนนี้เขากลับใจกลายเป็นเขียวไปละ สองเดือนก็ถือว่าให้หน่อมาแล้วนะพี่ๆ นะครับให้หน่อมาแล้วมันอยู่ที่ความสมบูรณ์เขาน่าจะเป็นไม้เขียวแหละเขาเลยแบบ สมบูรณ์ให้หน่อให้อะไรเร็วมากนะครับ ก็ใช้วิธีนี้แหละดูแลกันแบบนี้นะครับแดดก็จะประมาณครึ่งวันนะแดดก็จะครึ่งวันในการดูแลเขาเพราะว่าถ้าเต็มวันจริงๆแล้วใบเขาจะเหลืองเกินไปนะครับใบที่เขียวเขาก็จะเหลืองใบที่เหลืองเขาก็จะเหลืองเหลืองเหลืองจนซีดแล้วมันไม่สวยนะครับดังนั้นก็เป็นเวลาสักประมาณสักครึ่งวันน่าจะสวยงามที่สุดนะครับแล้วก็ที่สำคัญตอนนี้เอา หูช้างด่างขาวมาลองเลี้ยงแดดนะครับ อ่าไม่รู้ว่าเขาอาจจะสะดุ้งแดดหรือยังไงตอนนี้ใบเขาอาจจะมีความเหลืองๆหน่อยยังไม่เขียวนะครับแต่ก็จะลองดูสักหนึ่งสัปดาห์ถ้า ถ้าเขามีปัญหาก็จะเอาเก็บไว้ร่มรำไรเหมือนเดิมนะแต่ถ้าเขากำลังปรับตัวอยู่นะประมาณหนึ่งสัปดาห์สองสัปดาห์เราจะเห็นผลเลยว่าไม้ของเราปรับตัวเนี่ยนะครับถ้ามันโอเคกับอุณหภูมิโอเคกับสถานที่ต้นไม้ก็จะเจริญเติบโตเป็นปกตินะครับเอาละครับใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมให้กำลังใจ Mister M ด้วยนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe รวมถึงกดกระดิ่งนะครับให้ช่อง Mister M ด้วยนะครับกับวันนี้พามายืนยันนะครับวิธีการแก้ไขปัญหาช้างใบหงิกทำได้สำเร็จแล้วครับด้วยวิธีการสี่วิธีที่ Mister M แนะนำไปลาเพื่อนๆไปก่อนนะครับ